And now, the moment you've all been waiting for, Marvel Studios' Black Widow. Enjoy this special look. Before I was an Avenger, before I got this family, I made mistakes choosing between what the world wants you to be and who you are. We have to go back to where it all started.
จุดกำเนิดของ Black Widow เกิดจากมันสมองของสแตนลีย์ ดอนริโก และดอนเฮก ปรากฏตัวครั้งแรกใน Comics Tales of Suspense ฉบับที่ 52 ปี 1964 ในฐานะสายลับสาวรัสเซีย ศัตรูตัวฉกาจของไอรอนแมน ที่ต่อมาได้ไปชวนนักธนูฝีมือเฉียบอย่างฮอกอาย แปรพักไปอยู่ฝั่งอเมริกัน ผันตัวเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยชีลด์และหนึ่งในสมาชิกทีม Avengers ภาพลักษณ์ในช่วงแรกของเธออาจจะดูเป็นคุณนายสายฟาด ไม่ได้มีจุดเด่นอะไรมากมาย แต่หลังจากการแต่งองค์ทรงเครื่องใหม่ในปี 1970 ใน The Amazing Spider-Man ฉบับที่ 86 พยัคฆ์สาวยอดจารชน ก็ได้มาซึ่งลุคสุดไอคอนิก อย่างชุดปฏิบัติการรัดเตล ที่มีกำไลข้อมือเป็นอาวุธ ออกลุยภารกิจรวมทีมกับเหล่าฮีโร่แถวหน้า สู้เคียงบ่าเคียงไหล่กว่า 35 ปี กว่าจะมี comics ของเธอเอง ในปี 1999 และแล้วไอเดียหนังเดี่ยวของ Black Widow ก็ได้ถูกพัฒนาขึ้นในปี 2004 โดยได้เดวิดเฮเทอร์ผู้เขียนบท X-Men ภาค 1 และ 2 รวมถึงเป็นผู้ให้เสียง Solid Snake ในแฟรนไชส์เกมยอดฮิตอย่าง Metal Gear Solid มาเขียนบทให้กับค่าย Lionsgate ทุกอย่างก็เหมือนจะไปได้ดี แต่เมื่อรายได้ของหนังฮีโร่หญิง อย่าง Elektra และ Catwoman ก็ดูจะไม่ค่อยสู้ดีนัก โปรเจกต์ในฝันของเดวิดก็เลยต้องถูกพับไปในที่สุด
Kept you waiting, huh?
5 ปีผ่านไป หนังเดี่ยวของ Black Widow ก็ใกล้ความเป็นจริงมากขึ้น เมื่อเควินไฟกี ผู้อำนวยการสร้างของ Marvel Studios ตัดสินใจเลือก Scarlett Johansson นักแสดงสาวมากความสามารถ ผู้มีผลงานคุณภาพอย่าง Lost in Translation ยอมทุ่มทุนย้อมผมแดง ฝึกซ้อมคิวบูอย่างหนักหน่วง เพื่อถ่ายทอดบท Black Widow บนจอเงิน ให้ออกมาสมจริงที่สุด
Black Widow's multi-layered and motivated and determined and all of those things. And she has an arc.
การปรากฏตัวของนาตาชาใน Iron Man ภาค 2 นั้น ได้สร้างเสียงฮือฮาอย่างล้นหลาม จนทำให้เควินไฟกีเริ่มพิจารณาหนังเดี่ยวของ Black Widow
There's one movie people have been asking us to make for a very long time, more so than any other film, the Black Widow movie.
แต่เนื่องจากต้องเบนโฟกัสไปที่หนังรวมทีมเรื่องแรกอย่าง The Avengers ทำให้เรื่องราวและตัวตนของเธอถูกบอกเล่าอย่างจำกัดและกระจัดกระจายไปตามหนังเรื่องต่างๆ ในมหากาพย์ Infinity
The possibilities are really endless.
แม้ในตอนแรก นาตาชาโรมานอฟอาจจะถูกวางเป็นเพียงวัตถุทางเพศที่มีไว้เพื่อสนองค่านิยมแบบเดิมๆ
I want one.
No.
แต่ตลอดหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมา Black Widow และ Scarlett Johansson ไม่เพียงแค่ทำลายมุมมองอันคร่ำครึในโลกที่ชายเป็นใหญ่
You got some nerve. I'll give you that.
อีกทั้งยังกลายเป็นนักแสดงหญิงที่มีค่าตัวสูงที่สุดในโลก
Thank you for your cooperation.
แต่ยังพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า พลังหญิงก็กล้าแกร่งไม่แพ้ใครอื่น ถึงแม้จะไม่มีพลังวิเศษหรือเกราะเหล็กมหาประลัย เธอก็สามารถยืนได้อย่างสง่างามท่ามกลางวีรบุรุษเหนือมนุษย์
I'm always picking up after you boys.
เป็นดังเสาหลักค้ำจุนใจ คอยเยียวยาสมานแผลคนในทีม
Now go be a hero.
พร้อมจะสู้ เสียสละ และไม่ย่อท้อต่อภยันตรายใดๆ ทั้งในและนอกโลก
I used to have nothing. And then I got this family, and I was better because of it.
ไม่ว่าจะอีกกี่ปีผ่านไป เธอก็จะถูกจดจำในฐานะฮีโร่หญิงแกร่ง ผู้เป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณของทีม Avengers
Let me go. It's okay. Very few actors can say that they've worked on a character for 10 years and then suddenly have this chance to delve deep into the inner workings of this person.
ปีนี้มันก็ถึงเวลาแล้วที่ฮีโร่ตัวแม่ของจักรวาลภาพยนตร์ Marvel จะเดินบนเส้นทางที่ตนเองเลือก ในหนังเดี่ยวเรื่องแรกที่จะพาเราย้อนเวลากลับไปยังช่วงรอยต่อ ระหว่างกัปตันอเมริกา Civil War และ Avengers Infinity War หลังจากที่ Black Widow ได้หักหลังทีม Iron Man เพื่อช่วยให้กัปตันอเมริกาและ Winter Soldier หลบหนีลอยนวลไปได้ การตัดสินใจอันอุกอาจทำให้เธอต้องหลบหนีอย่างโดดเดี่ยว กลายเป็นอาชญากรนอกกฎหมาย ที่ถูกหมายหัวโดยนายพลรอส ทางเดียวที่จะหนีพ้นคือการกลับไปยังต้นกำเนิด เพื่อพบกับน้องสาวผู้พลัดพรากอย่างเยเลนาเบโลวา
It's good to see you too, sis.
What brings you home?
นาตาชาจึงต้องกลับไปสะสางเรื่องราวที่ค้างคา กลับไปขุดคุ้ยตัวตนที่กรุงบูดาเปสต์เพื่อปลดปล่อยเหล่า Black Widow ที่ตกอยู่ในอานัตของ The Red Room เผชิญหน้ากับอดีตอันดำมืดและต่อกรกับศัตรูตัวฉกาจที่คาดเดาลีลาของเธอได้ทุกฝีก้าว อย่าง Taskmaster
Who the hell is that guy?
เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวของพยัคฆ์สาวยอดจารชนให้ออกมาซื่อตรง ส่วนตัว และเป็นธรรมชาติที่สุด เควินไฟกีจึงได้ทาบทามเคทชอร์ตแลนด์ผู้กำกับหญิงสายอินดี้ชาวออสเตรเลีย ที่หนังของเธอจะมีเอกลักษณ์โดดเด่น เป็นตัวละครหญิงแกร่งสู้ชีวิต ตั้งใจปั้น Black Widow ให้เป็นหนังสายลับระทึกขวัญ ที่มีกลิ่นอายของหนังเจมส์บอนด์ลูกครึ่งหนังเพื่อนสาวสุดแสบอย่างเทลมาแอนด์ลูอิส
I wanted to create something really visceral and fun, but to talk about Natasha as a human being, to let audiences see a side of her that they had never seen before.
ซึ่งคนที่มาช่วยวางพล็อตเรื่องก็คือแจ็คเชเฟอร์มือเขียนบทลีลาแหวกที่เข้มข้นได้ใจกรรมการ จนต้องไปช่วยเขียนบทกัปตันมาร์เวลและนั่งเก้าอี้ผู้สร้างซีรีส์ WandaVision เธอจะพาเราไปหาคำนิยามของคำว่าครอบครัว ที่ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวพันกันด้วยสายเลือด
We fight with you.
จับตาไว้ให้ดีกับการแสดงของ Florence Pugh นักแสดงสาว Energy ล้นจาก Fighting with My Family และ Midsommar รับบทเป็นน้องสาวสุดเหี่ยว อย่างเยเลนาเบโลวาสายลับแม่ม่ายดำที่มี skill ไม่แพ้นาตาชา
Okay, you got a plan or shall I just stay duck and cover?
My plan was to drive us away.
Well, your plan sucks.
เรเชลไวส์นักแสดงสาวดาวค้างฟ้าจาก The Mummy รับบทเป็นเมลินาวอสเตอร์คอฟ อดีตนักวิทยาศาสตร์หัวกะทิของโซเวียต ผู้เคยเป็นแม่กำมะลอของนาตาชา
I'm sorry. We had our orders and we played our roles.
That wasn't real.
เดวิดฮาร์เบอร์หรือนายอำเภอจิมฮอปเปอร์จาก Stranger Things รับบทเป็นคุณพ่อจำเป็นอีกครั้ง
I couldn't be more proud of you.
You smell really bad.
แต่ครั้งนี้เขาได้เป็นยอดมนุษย์ซะเอง ในบทอเล็กซี่ชอสเตอร์คอฟหรือที่รู้จักกันในฉายา Red Guardian เขาคือ super soldier ฝั่งโซเวียตคู่อริของกัปตันอเมริกาที่หลงตัวเองจนได้โล่
Still fits.
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ บทส่วนใหญ่ของสองบุพการี เกิดจากการ improvise หรือด้นสดในกองแทบทั้งสิ้น ฉะนั้นเตรียมตัวพบกับเคมีความฮาได้เลย
Family. Back together again.
You got fat.
นอกจากอารมณ์ขันสไตล์ Marvel แล้ว ผู้กำกับเคทชอร์ตแลนด์ยังได้พูดกับเราไว้อีกว่า Black Widow จะมีคิวแอคชั่นที่ดิบมัน และดุเดือดแบบ The Winter Soldier อย่างฉากไล่ล่าสนั่นเมืองที่ถ่ายทำจริงไม่เน้น CGI
I spoke to Christopher McQuarrie. He was super helpful. It's about character. I didn't want the action sequences to feel separate to Natasha. I wanted them to feel like part of her journey.
Okay, let's go. We have unfinished business. One thing's for sure. I'm done running from my past.
ห้ามพลาดบทสัมภาษณ์สุด Exclusive กับ Scarlett Johansson, Florence Pugh, David Harbour และผู้กำกับเคทชอร์ตแลนด์เฉพาะที่จดอ Just Do It เท่านั้น ก่อนจากกันไปบอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณอยากเห็นอะไรใน Black Widow
Why do you always do that thing when you're fighting? You're a total poser.
I'm not a poser.
ถ้าคุณรัก Marvel ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด Exclusive เจาะลึกถึงหนังกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just Do It พิมพ์ Just และ It ภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย